ติเออ มังกรวารีกระบวนท่าที่สิบเออ เอาละครับก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือนะครับโตแกได้สนกระดาโอเออาอู โอเควัชชาวันนี้เราก็จะมา เล่นเกม Slayer Battleground กันนะครับผม โอเคมีอะไรนี่คืออะไร First Meeting กล่องกล่องแล้วเออ get get จอยกรุ๊ปถึงจะได้รับ โอ้ดาบสวย โอเค Weapon Weapon Blade Box อะไรอันนี้ Weapon Review โอเคครับ ผมก็จะมารีวิว ท่า ท่าน้ำก่อนเลย ปราณวารี กระบวนท่าที่หนึ่ง เฮ้ยชอ Water Wheel ฟุบปุ๊บโอ้ยภาษาภาษาภาษา โอ๊ยโอ๊ยโจะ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 โอ้โหตัดหมดเลยอืมกงล้อ สไตล์ ท่าสี่นะครับผมก็เป็น Water Full ตีลงพื้นนะอุ้ยโห โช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  เฮ้ยเออเออ อือหือ Waterfall เอ้ยเออเออเออ เฮ้ยย่ากงล้อเอ้ยอืมอืมอืม เออฟัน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 ตาย เฮ้ยเออ energy เอ้ยโอ้ยฟอ เอ้ยโอ้โหบาดมาแล้วเฮือเฮือเฮ้ย เฮ้ยกระบวนท่าที่สองวงล้ออืม อืมโอ้ยโอ้เฮือเฮือ เออท่าสาม เออกระทืบพื้น ถอยออกมาก่อน อุ๊บเอ้ยเอ้ยโช หลบ เฮืออืมอืมฟันฟัน ท่าสองกงล้ออืมอืมอืมสไตรเตอร์กระบวนท่าที่สาม วอเตอร์ฟูลโอ้ยโอ้ยอืม อืม โอ้ยเอออืมโอ้โหโห ซัดกันนัวมาก เฮ้ย ซัดกันไป เออ กระบวนท่าที่สอง วงล้ออืม เออ โอ้ยโอ้โหมีสัตว์มีสวนด้วยเอ้ยปานวารี กระบวนท่าที่หนึ่งเออเออ เฮือ อาเฮือ waterfall อืม อึบชึบหลบหลบ กงล้อ เออ เออชึบพบหลบ เออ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  เออ เออเออเออ waterfall เออ อืมอืมโอ้โห หลบหลบกงล้ออือหือ เอ้ยเอ้ยเออนี่ปาดไปหนึ่งร้อยบนท่าที่ดึง ฮึบหลบ อุ๊บหลบอือ waterfall เฮ้ยเออเออเออสไตร์ กงล้ออืมอืมอืม เฮ้ยเออฮึบหลบ waterfall ฮึบฮึบหลบสไตร์เฮ้ย โอ้โหโดนแล้ว เออกงล้อ ยังไงยังไงยังไงให้ดุมเฮ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้ยเออ อืม อืมโดนไปเลย หอย เออปาดหนึ่ง กงล้อ อืมอืม โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย อืมปาดไปสอง อันติ ปราณวารีกับบนท่าที่สิบเอ็ดอือ waterfall เออโอ้โหโดนละ เออ เออโหเออ อ้าว หัวหลุด โอ้เมื่อกี้เป็นอันตินะครับ ไป โอ้กงล้อเออ ระดับสวยด้วย เออ เออลงอืม โอ้โหแล้วลุกขึ้นมามันฟันได้เลยเออหลบโอ้ โอ้โหหลบปุ๊บโอ้ยยังหลบไปเลย โอ้เออเออเออ เออเออปามาลี เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย อ่ะเฮือ อ่ะเฮือ โอ้เออ อ่ะ เออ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  บาดเออ เออเอ้ยโอ้โหไม่ได้ เออเฮืออ่ะเฮือ เออ เออ ล่วงเลยครับ นอนไม่ไหวติง ฮ่าโอ้โห โคตรสวยเลยอ่ะ โอเคนะฮะ เราก็ไปซัดกันโป๊ะ บาด ล้อโอ้โห เออ ปาดเลย waterfall ปาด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 โอ้โหโดนคู่เลยเฮ้ย ปาดไปเลยหนึ่ง โดนปาดนี่หว่า โดนกงล้อ อืม waterfall อู้ หลบมันหลบด้วยท่านั้น เฮ้ย ท่าฟันเอ้ย ปาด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 วงล้อ ปาดสองที แล้วก็ปาดแล้วก็ปาด waterfall อึ๊บโอ้ยโอ้โห อันติ อันติเออ มังกรวารีกระบวนท่าที่สิบเออ หล่อเท่ไหมล่ะ โคตรเท่ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชม ก็ ไว้เดี๋ยวผมจะมารีวิว character ต่อไปนะ ปราณหมอกนะครับผมปราณไฟแล้วก็ปราณเสียงอืมโอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอลาตัวตัวลาไปก่อน อาบุจุบุอาบะจะบะโบเบโบโบจะกะปะปูม